สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานึ่งไก่นะคะ จากหม้อ hafele นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ใส่น้ำไปค่ะ เพราะว่าในการนึ่งก็ต้องมีน้ำนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไม่เยอะเลยนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาหม้อนึ่งวางนะคะ แล้วก็ไก่ย่างของเราค่ะ 1 ชิ้นถ้วนนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ชึบ เรียบร้อย แล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ หาไม่เจอ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สวิตช์
แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าในการนึ่งไก่ย่าง 1 ชิ้นใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ จากที่นึ่งไปนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีค่ะ เร็วมาก แล้วก็หม้อนึ่งก็ยังดีด้วยนะคะ ยังคงร้อนอยู่ค่ะ